สวัสดีครับวันนี้ภูกับ คุณพ่อนะครับตอนนี้ เรากำลัง จอดรถนะครับรอคุณแม่อยู่หน้า Macro นะครับคุณแม่ไปซื้อของอยู่ น้องภู ไม่ร้องเลยเก่งมากเลยนะ โอ้โห ไป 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 ไปไปไป ไม่ยอมร้องเลยเก่งมากเลยเก่งมากเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมากนะครับ เก่งมากนะครับ เก่งมากนะครับ น้องภูง่วงนอนแล้ว